วันนี้จะพามาดูผลผลิต การขยายหัวเชื้อ EM มาดูว่า ขยายวันที่ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ นี่วันนี้วันที่สี่ ไปดูว่า มันจะ ขยายผลออกมาเป็นยังไง ไปดู นี่ขยายไว้ใน ถังนี้ นะ อันนี้ใน เดิมเป็นถังสี บรรจุ น้ำอยู่นี้เก้าลิตร นะ ส่วนพวกนี้บรรจุ แกลลอนละห้าลิตรห้าลิตรห้าลิตร นะ จะใช้สัดส่วน ถ้าน้ำหนึ่งลิตรก็จะใส่ เชื้อ EM สองช้อนโต๊ะ ใส่ กากน้ำตาลสองช้อนโต๊ะนะครับ ทีนี้มาดูถ้าตัวนี้มันบรรจุไว้เก้าลิตร ก็จะใส่กากน้ำตาลเนี่ยสิบแปดช้อน นะหัวเชื้อ EM อีกสิบแปดช้อน นะ มาดู วันนี้วันที่สี่แล้ว ช่วงทำ ไม่ได้บันทึกภาพไว้ดู มาดูหลังจากที่ขยายแล้ว นู่น แสดงว่ามัน เจริญเติบโตได้ดีมากเลย EM นะ นะ เป็นดอกเหมือนดอกเห็ดเลย <laughs> เป็นดอกเห็ดเลยนะ เหมือนสปอร์ดอกเห็ดนะครับ สวยงามมากแสดงว่าได้ผลดีมากแค่สี่วัน นะอันนี้ใน ถังใหญ่ เก้าลิตรแต่ก็ปิดไว้ให้ดี ที่ไปดูตัว เป็นหลอนละห้าลิตร เป็นหลอนห้าลิตร ก็เป็นเช่นนี้ท่านที่เคารพ ก็เจริญเติบโตได้ดีเหมือนกัน แสดงว่าภายในเจ็ดวันนี้เอาไปใช้รดต้นไม้ได้เลย รดต้นไม้หรือว่าเอาไปใช้ ขจัด กลิ่นเน่า ดับกลิ่นเน่าหรือเอาไป ใส่ ให้มันสลาย พวก เศษอาหารที่เรามาเป็นปุ๋ย อันนี้ไม่ค่อยดีเห็นไหมตัวนี้ นี่ อันนี้เป็นเจริญเติบโตค่อนข้างช้าตัวนี้ ก็เริ่มเป็น ฟองเหมือนกันแต่ว่ายังไม่เยอะเป็นรอนนี้ นี่เป็นวันที่สอง ดูเป็นวันที่สามดู ที่สามเนี่ยก็เป็นเยอะเห็นไหม เป็นเยอะในที่สาม เป็นเยอะอันนี้ก็เยอะ ถือว่าดีมากอันนี้ก็ดี ฉะนั้นว่า ตัวเจนรอนเนี่ย เจนรอนห้าลิตรนี่ ที่หัวเชื้อเจริญเติบโต จะเป็นเจนรอนฝาแดงกับฝาสีเหลือง จะฝาสีน้ำเงินนี่ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เอออันนี้เอามา ให้ดู เอาไว้สำหรับใช้ประโยชน์เพราะว่าใช้เยอะโดยเฉพาะอย่างยิ่งจะเอาไป ย่อยสลายพวกเศษอาหารทำปุ๋ย ปุ๋ยหมัก แล้วก็ กำจัดกลิ่นเน่าเหม็น สภาพแวดล้อมไม่ดีทำให้มันดีขึ้น จากนั้นก็เอาไปรดต้นไม้ เป็นปุ๋ยได้เป็นอย่างดี อี เอ็ม นี่จะถ้ารดต้นไม้เนี่ย จะทำให้ต้นไม้เนี่ย นะ เปลี่ยนจากสี เหลือง กลายเป็น สร้างคลอโรฟิลสีเขียวอย่างดีมากเลยนะรดต้นไม้นะนะต้นไม้จะสีเขียวขึ้นมาเลยนะ เป็นผู้ใดอยากจะลองก็ลองทำดู